รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z T V.
สนับสนุนโดย เอ เจ ดี วี ดี Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง เนียนเลยคอลลาเจนคอฟฟี่มีคอลลาเจนและวิตามินซีจาก Nature Gift เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ ยิ่งใหญ่ขึ้นยิ่งให้คุณได้มากขึ้นอีกที่ Big C และ Big C Extra แป้งขั้นเทพ Clear Smooth All in One จาก Maybelline New York เครื่องสำอางอันดับหนึ่งของโลก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยว นวัตกรรมความงาม และเรื่องราวแซ่บๆกับเอและ Z-TV กันแล้วนะคะ เริ่มต้นแซ่บช่วงแรกในวันเสาร์แบบนี้นะคะ เราต้องไปท่องเที่ยวกันก่อนค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะไกด์หนุ่มสุดหล่ออย่างพี่โอลิเวอร์เขามารอพาเราไปท่องเที่ยวกันแล้วค่ะ แต่จะเป็นที่ไหนและจะสวยงามน่าประทับใจขนาดไหนตามไปแซ่บกันได้เลยค่ะ
Z Travel
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอีซูซุวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ที่จังหวัดนี้ครับคุณผู้ชมครับผมมีสถานที่แห่งหนึ่งถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นสถานที่สักการะ และบูชาของชาวจังหวัดฉะเชิงเทรา ผมว่าคุณผู้ชมไปชมกับผมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
การเดินทางจากกรุงเทพมหานครครับไปท่องเที่ยวยังจังหวัดฉะเชิงเทรานั้นคุณผู้ชมสามารถเดินทางได้ถึงห้าเส้นทางครับวันนี้ครับผมจะแนะนำเส้นทางที่ใกล้ที่สุดโดยให้คุณผู้ชมนั้นใช้ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ ผ่านมินบุรีวิ่งตรงไปเรื่อยๆครับ เข้าสู่จังหวัดฉะเชิงเทราโดยใช้ระยะทางเพียงแค่เจ็ดสิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นเองครับ มาถึงจังหวัดฉะเชิงเทราครับสิ่งแรกที่ผมอยากจะแนะนำนั้นและควรมามากที่สุดนั่นก็คือมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโสธรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่พวกเราทุกคนครับ
คุณผู้ชมครับวัดหลวงพ่อโสธรแห่งนี้ครับถือว่าเป็นวัดที่เรียกว่าเป็นวัดประจำจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นที่สักการะและบูชาของชาวฉะเชิงเทราเป็นอย่างยิ่งรวมถึงพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศที่หลั่งไหลและเดินทางมาสักการะหลวงพ่อโสธรครับ วัดหลวงพ่อโสธรแห่งนี้ครับเดิมทีมีชื่อเรียกกันว่าวัดหงส์เพราะเนื่องจากว่าทางด้านยอดปลายมีลักษณะคล้ายๆหงส์ ก็เลยเรียกว่าวัดหงส์แต่หลังจากนั้นครับได้มีการอัญเชิญหลวงพ่อโสธรมาประดิษฐานที่ณที่แห่งนี้จึงมีการเปลี่ยนชื่อเป็นวัดหลวงพ่อโสธร และด้านหลังของผมครับคุณผู้ชมครับประชาชนจากทั่วสารทิศหลั่งไหลกันมาที่นี่เพื่อทำการสักการะ คุณผู้ชมครับด้านหลังของผมก็คือเหล่าบรรดานางรำครับที่ชาวพุทธศาสนิกชนนั้นได้มาขอพรหรือมาทำการบนบานศาลกล่าวและได้พรนั้นก็จะมีการแก้บนไม่ว่าจะเป็นการแก้บนโดยการรำหรือแก้บนโดยการใช้ไข่ต้ม แต่ทั้งหมดนี้ครับนั่นขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคลและความเชื่อของแต่ละบุคคลครับ คุณผู้ชมครับพระอุโบสถแห่งนี้จริงๆแล้วก็คือพระอุโบสถเดิมนั่นเองแต่มีการก่อสร้างใหม่ครอบของเดิม แต่สิ่งหนึ่งครับที่สำคัญนั่นก็คือคนฉะเชิงเทราครับมีความเชื่อกันว่า ตำแหน่งของท่านนั้นจะทำให้ความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ฉะเชิงเทราสิ่งหนึ่งครับที่ยากแก่การก่อสร้างนั่นก็คือไม่สามารถมีการเคลื่อนย้ายท่านได้แม้แต่กระเบียดนิ้วเดียวแน่นอนครับการก่อสร้างพระอุโบสถแห่งนี้เป็นไปด้วยความยากลำบากแต่ด้วยความศรัทธาของศาสนิกชนของเราครับพระอุโบสถแห่งนี้ถือว่าเป็นพระอุโบสถที่มีความงดงามแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยครับ คุณผู้ชมครับและสถานที่แห่งนี้ครับคือพระอุโบสถที่มีความสวยสดงดงามอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราจึงอยากจะฝากเชิญชวนเลยนะครับเรื่องของความสะอาดครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็เรื่องของระเบียบวินัยต่างๆในการเข้าไปสักการะที่นี่จะมีระเบียบอย่างเคร่งครัดพระอุโบสถแห่งนี้จะอยู่คู่กับคนไทยไปอีกนานแสนนานในสัปดาห์หน้าครับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอีซูซุผมยังมีสถานที่ดีๆที่น่าสนใจอีกมากมายมานำเสนอต้องติดตามกันให้ดีในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวทุกท่านมีความสุขลาไปก่อนสวัสดีครับ
เท่ ลุย ลงตัว ใหม่ All New Isuzu D-Max V-Cross
ท่องเที่ยวกันไปแล้วนะคะ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาอัปเดตนวัตกรรมความงามที่จะทำให้ทุกความสวยเป็นไปได้กับ Beauty Update ค่ะ
Z T V.
ล้านทุกอย่าง
แววตาคู่นั้นที่เชียงดาวทำให้เรามาถึงด่านช้างที่ที่ยังต้องการความช่วยเหลือ เรากลุ่มอีซูซุและกรมทรัพยากรน้ำบาดาลร่วมกันสานต่อโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตสร้างระบบพัฒนาน้ำดื่มสะอาดเพื่อให้แววตาของเด็กที่นี่และที่ต่อๆไปกลับมาสดใสเหมือนเดิมอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต
เจอแล้วแป้งขั้นเทพที่ตอบทุกความต้องการ Clear Smooth All in One จาก Maybelline New York ด้วยอณูแป้งเล็กละเอียดที่ช่วยดูดซับความมัน ให้ผิวกระจ่างใส หน้าไม่มัน ขอแนะนำขนาด To Go พกง่ายสวยง่ายจาก Maybelline New York เครื่องสำอางอันดับหนึ่งของโลก
ติ๋มน้อยอ่ะ
นู่นไง
อร่อยมีระดับกับกาแฟ Coffee Twenty One จาก Nature Gift
คนผิวคล้ำทำยังไงก็ไม่สวยขึ้น จริงเหรอ นิติพลทุกความสวยเป็นไปได้ อายุขึ้นเลขสามยังไงผิวก็ไม่กระชับ จริงเหรอ นิติพลทุกความสวยเป็นไปได้
Z T V.
ได้เวลามาอัปเดตนวัตกรรมความงามใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณผู้ชมสวยเจี๊ยะกันแล้วกับ Beauty Update วันนี้จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นไปอัปเดตกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
สวัสดีค่ะ
Beauty Update
ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะ
คุณผู้ชมคะหน้าฝนแบบนี้นะคะ เราต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกาย แล้วก็สุขภาพผิวหน้าให้ดีๆเลยนะคะ ระวังจะเป็นสิวค่ะ
เอ๊ะแล้วหน้าฝนแบบนี้เราจะต้องระวังการเป็นสิวยังไงคะ
หน้าฝนแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เกิดสิวได้ง่ายเหมือนกันค่ะ เพราะว่าความชื้นในอากาศที่สูงขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เกิดสิวได้ง่ายค่ะ เพราะว่าแบคทีเรียเนี่ยจะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ พอไปเจอเหงื่อเชื้อโรคหรือฝุ่นละอองนะคะ ก็จะสะสมหมักหมมทำให้เกิดสิวค่ะ
อือหือเป็นอย่างนี้นี่เอง เทคนิคในการดูแลผิวง่ายๆในหน้าฝนนะคะ ก็คือรักษาความสะอาดเป็นหลักและแต่งหน้าให้น้อยเพื่อป้องกันการเกิดสิวอุดตันค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ควรจะทำความสะอาดผิวหน้าเป็นประจำวันละ สอง ครั้งนะคะ เพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกและน้ำมันส่วนเกิน ด้วยผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อผิวหน้า งดการขัดหรือถูผิวหน้าแรงๆค่ะ
วิธีดูแลผิวหน้าเพื่อป้องกันการเกิดสิวในหน้าฝนไม่ยากค่ะ แต่ว่าบางทีเนี่ยเธอก็มากับฝนนะคะ เอ๊ะ อย่างเงี้ยจะทำยังไงคะ
ไปอัปเดตวิธีการจัดการกับเธอสิวในหน้าฝนกันค่ะ
เทคนิคการดูแลผิวง่ายๆ แต่ได้ผลดีในช่วงหน้าฝนนี้นะคะ แนะนำการรักษาความสะอาดของผิวเป็นหลักค่ะสำหรับผู้ที่มีสิวนะคะ หลีกเลี่ยงการกดแกะสิวเอง เพราะนอกจากจะทำให้เกิดรอยแดงรอยดำแล้วแผลเป็นสิวก็จะเป็นมากกว่าเดิมด้วยนะคะ สำหรับสาวๆที่มีปัญหาสิวแต่ว่าจะต้องแต่งหน้า ก็แนะนำให้ใช้เครื่องสำอางและรองพื้น ซึ่งเป็นสูตร water base หรือ non comedogenic ก็จะช่วยลดปัญหาสิวได้ดียิ่งขึ้นค่ะ นวัตกรรมความงามสำหรับผู้ที่มีปัญหาสิวนั้นนะคะ แนะนำ Acne Sure ค่ะ ซึ่งเป็นการรักษาสิวทั้งสิวอักเสบและสิวอุดตัน โดยมีการกดสิวและจัดการกับสิวอักเสบรุนแรง รวมทั้งแต้มกระแต้มแผลเป็น มาร์กกระชับรูขุมขน การรักษาที่เป็นไปอย่างต่อเนื่องนั้นครอบคลุมถึงการดูแลผิวด้วยนะคะ เมื่อการรักษาจบผิวกลับมามีสุขภาพดี ใสยิ่งขึ้น ลดปัญหาทั้งสิวอักเสบและสิวอุดตัน รวมทั้งลดความมันกระชับรูขุมขน ทำให้สาวๆเผยผิวหน้าใสได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามในการรักษาสิวนั้นเราก็ควรจะพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น และลดปัญหา ผลแทรกซ้อนจากการที่ใช้ยาสิวโดยตัวเองค่ะ
เธอมากับฝนก็ขอให้เธอรีบไปกับฝนเลยค่ะ ถ้าเป็นสิวหน้าฝนนะคะ ขอให้รีบรักษารีบหายดีที่สุดค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะเราเชื่อว่าทุกความสวยเป็นไปได้นะคะ และถ้าคุณผู้ชมอยากสวยแบบไม่ตกเทรนด์นะคะ อย่าลืมติดตามชมช่วง Beauty Update ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะ
สนับสนุนโดยทุกความสวยเป็นไปได้
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าช่วงหน้า Z-TV มีเรื่องราวดีๆ มารออยู่อีกเพียบเลยล่ะค่ะ
ผู้หญิงอายุ สามสิบ ต้องเป็นฝ้าทุกคน จริงเหรอ นิติพลทุกความสวยเป็นไปได้ ริ้วรอยย่นบนใบหน้าทำยังไงก็ไม่หายไป จริงเหรอ นิติพลทุกความสวยเป็นไปได้
ทำไมนะ หลายคนต้องทนลำบาก แต่ยังคงมุ่งมั่น รอยยิ้มเหล่านี้คือคำตอบ เท่ ลุย ลงตัว ใหม่ All New Isuzu D-Max V-Cross V Volunteer V-Cross
เมื่อสัญชาตญาณสปอร์ตเป็นหนึ่งเดียว ก็เหนือได้ในทุกเกม มาสด้าสามใหม่
แผลสด แผลเปื่อย แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก แผลพุพองเป็นหนอง ผิวหนังอักเสบเป็นหนองใช้เยนเตร็กซ์ครีม ประกอบด้วยตัวยา เยนต้าไมซินซัลเฟต เยนเตร็กซ์ครีม เจ้าของเดียวกับครีมโทนาฟ
Z T V.
ท้ายรายการแบบนี้นะคะ เอกก็มีกิจกรรมดีๆมาอัปเดตเหมือนเช่นเคยกับช่วง Z Style แต่จะเป็นอะไรนั้นไปอัปเดตกันได้เลยค่ะ
Z Style บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดจัดแข่งขันกอล์ฟรายการยอดนิยม Isuzu Thailand Master สองพันสิบสาม สนามที่ สาม ณ สนามเชียงใหม่ Highland Golf and Spa Resort จังหวัดเชียงใหม่ เปิดโอกาสให้นักกอล์ฟทั่วประเทศร่วมโชว์วงสวิง ชิงรางวัลแพ็กเกจเล่นกอล์ฟสุดหรูที่ประเทศเวียดนาม พร้อมรางวัลประจำสนามรอบคัดเลือกอีกมากมายค่ะ โดยสนามนี้ได้รับเกียรติจากคุณไพบูลย์ผู้เจริญรองกรรมการผู้จัดการอาวุโส บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดมาเป็นประธานเปิดการแข่งขัน และด้วยรูปแบบของสนามที่โอบล้อมด้วยขุนเขา และวิวทิวทัศน์ของธรรมชาติในทุกๆหลุม เหมาะที่จะเป็นสนามสำหรับดวลวงสวิงเป็นอย่างยิ่งค่ะหลังจบการแข่งขันมีคุณวิชัยสินอนันต์พัฒน์กรรมการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด เป็นผู้มอบรางวัลแก่เหล่านักกอล์ฟร่วมสิบท่านค่ะ ใครจะได้รับสิทธิ์เข้าชิงความเป็นยอดฝีมือในรอบชิงชนะเลิศ ณ สนามอมตะสปริงคันทรีคลับ เพื่อรุ้นรับแพ็กเกจเล่นกอล์ฟสุดหรูที่ประเทศเวียดนามในช่วงปลายปี ต้องติดตามการแข่งขันอีกสองสนาม คอยลุ้นคอยเชียร์กันนะคะ ได้เวลามาอัปเดตเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อเราทุกคนกันแล้วค่ะ โดยครั้งนี้บริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัด จัดแถลงข่าวเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้ร่วมสัมผัสกับเรื่องราวดีๆ และนวัตกรรมใหม่ๆก่อนใคร งานนี้ได้รับความสนใจจากแขกผู้มีเกียรติอย่างมากมายค่ะ นวัตกรรมเพื่อโลกขยับและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราต้องเตรียมพร้อมรับมือและเลือกสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อประโยชน์และคุ้มค่ากับเราที่สุดนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวของรายการเรา รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ตามเว็บไซต์ด้านล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เอต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากเดอะการ์เทนและสถานที่ถ่ายทำรายการ บริษัทมิลเลนแนร์ออโต้เซอร์วิสเซอร์วิสเซสประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะ